สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์พารวยเด้อครับพี่น้องครับ เอาคลิปนี้ครับพี่น้องเนาะแนวทาง ตำลาว ชุดล่าสุดก็ว่าได้ครับผมเพราะว่า ร่วมเซียนกันลงไปว่างหันครับผมก้อนหนานั้น ครับพอดี แม่ FC กทม2ครับผม ที่เพิ่นให้เลขตำลาว ให้กับเก่ามาเชียร์เบิงงวดแรกครับผมเขาเก่า119พอเอามาลงคลิปก็เฉียดไปแต้มเดียวครับพี่น้องเนาะครับเลข ชุดประกบคู่ของเพิ่นครับ สำหรับงวดนี้มาแล้วนะครับผมมาแล้วครับ พี่น้องซี่ก็ลองพิจารณาเบิ่งครับผมหรือว่าจะซ่อมมังกรก็ได้ หรือว่ามักน้ำแม่ก็เอาเลยครับผม รวมไปถึงเลขของ แม่แสงจันทร์ครับผม จริงๆแม่แสงจันทร์เพิ่นให้เลขดับเด้อครับผมครับ พอดีเก่ามาเชียร์ก็เห็นว่าควรจะเป็นเลขเด่นมากกว่าครับพี่น้องเนาะเพิ่นก็เลยให้เลขเด่นมา ชุดหนึ่งครับผมครับ ก็เลยบ่ได้ลงเลขดับแม่ได้อครับผมครับก็จะเอาแตะเลขเด่นมา ครับในส่วนอีกสำนักหนึ่งครับผม ก็คือ อาจารย์คนเหนือเซียนครับพี่น้องเนาะอาจารย์คนเหนือเซียนครับผมเอามาทบทวนอีกครั้งหนึ่ง ให้กับพี่น้อง FC ได้ เบิ่งไปนำกันครับผม แล้วก็เลขของแม่ความหวังหมู่บ้านด้วยครับผมครับ เพิ่นว่า ลองเอาไปขามโค้งเบิ่งก็เลยเอามาลงให้พี่น้องซี่ครับผมในคลิปเดียวกัน คลิปล่าสุดนี้เด้อครับพี่น้องครับผม เอาก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตำลาว รวมเซียนในคลิปนี้ นำเชียร์พารวยกับขอ ขอบพระคุณทุกๆเซียนทุกๆอาจารย์เด้อครับผมครับเพื่อเป็นการเสียเวลาครับพี่น้องเนาะ ครับ ไปรับชมรับฟังแนวทางตำลาวกันเลยครับ เอาครับพี่น้องครับผม แนวทางตำลาวแม่กทม2ครับ
ค่ะ
งวดว่าหันเสียดายครับพี่น้องเนาะหลุดไปแต้มเดียว
โอ้ย47เนาะ
แม่น ครับ ตำลาวแม่กทมงวดนี้ครับผม18 สิงหาคม68ได้4ตัวแล้วครับผมงวดนี้08259ครับผม08259เพิ่นว่าเน้นหรือว่าวิ่งไปที่หากับเก่า บนล่างครับ ชุด2ตัว ก็เลยวิ่นเฉพาะที่เป็นติดหากับเก่าครับพี่น้องเนาะ59 50 52 58ครับผม90 92 98ครับพี่น้อง ได้ ทั้งหมด7คู่ครับ มาที่ ตำลาวแม่แสงจันทร์ครับผมเอา แม่กลับมาขึ้นเวทีอีกครั้งหนึ่งครับ สำหรับงวดนี้แม่เด่นบนราง4กับ2เด้อครับผม4กับ2 ล่าง 43 45 49 ครับ บน 23 25 29 ครับ พิจารณาเบิ้งครับพี่น้อง แนวทางตัวเลขแม่แสงจันทร์
เท่าเห็นบ่25มาส้นกันหลายเด้
อ๋อ
เลขงวดว่าหันสิมาพี่เด้บัดนี้
ระวังให้ดี
อืม
ครับย้อนหลังไปประมาณก้อนนั้นงวดหนึ่ง
ค่ะ
อาจสิมาออกในตามเล่าได้เด้อครับผมครับ
ยังนี่เท่า
เอาทบทวนอีกครั้งหนึ่งครับพี่น้อง
ค่ะ
อาจารย์คนเหนือเซียนครับ
ค่ะ
พี่น้องที่ก็ให้การ ตอบรับดีอยู่ครับแต่ว่าบ่รู้ว่าเลขอาจารย์สิ เขาหรือว่าเขาก็อีกเรื่องหนึ่ง
FC เบิ่งเยอะมากเลยอ่ะ
ครับผม
ค่ะ
เพิ่นก็ ลองเบิ่งครับพี่น้องเนาะสมกับเพิ่นเว้าบ่
งูรีบลิ้น
แล้ว <laughs> สั่งได้เลย
อืม
อีกอย่างหนึ่งเพิ่นก็ว่า อย่างกับน้ำเชีย เพิ่นถนัดลาวมากเด้อครับผม
อืมเพิ่นบ่ถนัดไทย
ลาวนี่ แม่น เพิ่นถนัดลาว
อืม
โคตรหมื่นล้านเพิ่นว่า
<laughs> สโลแกนเพิ่นเด้อค่ะท่านผู้ชมอย่าว่าให้เพิ่นค่ะ
ครับ แม่น ครับ
สโลแกนเพิ่นเบิ่งเพิ่นจะได้นำซ่าบ่เด้อเพิ่น FC คอมเมนต์ว่าให้เพิ่นว่าบ่ต้องห่วงอาจารย์ค่ะ
ครับขอให้มา
ขอให้มาเจ้าสิกินจักถ้วยเพิ่นว่า
ครับ
นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม
3
แม่กทม2เนาะ
ครับ
ค่ะแม่แสงจันทร์ ทวนคนเหนือเซียน
แม่น
มื้อนี้น้ำเสียกะอยากให้ FC ถือ
ครับ
ค่ะ
ถึงไปนำกันเด้อครับพี่น้อง
แม่นค่ะท่านผู้ชม
แล้วก็พี่น้องซี่ ได้เบิ่งคลิปของแม่ความหวังหมู่บ้านบ่ครับผมที่เขามาแชร์ลงไป
ค่ะ
เพิ่นว่า ปู่เพิ่นให้เลขลาวเด้อครับผม
ตัวได้เท่า
1551ครับ
1551
หรือไปฟังในคลิปก็ได้ครับพี่น้องครับไปฟังในคลิปก็ได้
ค่ะ
เอามาให้พี่น้องเบิ่งเลยครับผม
ค่ะ
เลขแม่ความหวังหมู่บ้านจำชื่อเพิ่นไว้เด้อครับผม
ค่ะ
ครับ ก็คือแม่บ้านเข้าแล้วครับผมก็มาแชร์สิเปลี่ยนชื่อแล้ว
ค่ะ
อันนี้เป็นเลขเขาส่งครับผมพี่น้องที่จะไปหยิบลอตเตอรี่ไว้ก็ได้เพื่อเป็นเลขไทยแต่ว่าพอดีว่ามื้อนี้มีขามโค้งครับผม ครับเพิ่นก็ว่า เอาลองไปขามโค้งก่อน1551ครับ1551บ่ชนกับว่าหันพร้อมเนาะบ่ชนกับสามเซียนว่าหัน
ค่ะ บ่ส้นเลยเถ่า
บ่ชนเด้อครับผม
แต่ว่าเกือบส้นอาจารย์ เซียน
เนื้อเซียน14ดิ
แม่
ครับกับ25เนาะผู้หนึ่ง
ค่ะ
อันนี้เป็น15เอาลองเบิ่งครับผม
เนาะ
ครับ นี่ก็เลขแม่แสงจันทร์ เอาครับพี่น้องครับผมครับแนวทางตำลาวแม่กทม2ครับผมครับ เพิ่นให้เลขวิ่นมางวดนี้มี5ตัวได้ครับผมครับพี่น้องที่ก็ ลอง ไปตัดเอาหรือว่าไปประกบเลือกเอาครับผมถ้าวิ่น5ตัวก็สิไหลไปครับพี่น้องเนาะครับเป็นเลข10คู่ครับผมครับ หรือว่าจะเทียบใส่กับอีกหลายๆเซียนเบิงครับผมในคลิปนี้ก็จะมีเทิงแม่แสงจันทร์ตัวเด่น4กับ2ครับผมก็มาเชียร์กับ ประกบคู่ให้พี่น้อง FC เบิ้งนำครับรวมไปถึง คนเหนือเซียนทบทวนให้พี่น้อง FC เบิ้งแหละครับผมครับ แล้วก็ แม่ความหวังหมู่บ้านล่ะครับพี่น้องเนาะอีก ชุดหนึ่งครับผมเพื่อว่ามาขามโค้งครับผม เอา ท้ายคลิปนี้น้ำเชียร์พารวยกะขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีเด้อครับผมถูกหวยและเงินไปน้ำกันตำลาว 2 ทุ่มครึ่ง 18 สิงหาคม 68 สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
เอาค่ะท่านผู้ชมถ่ายคลิปเนาะ
ครับผม
ค่ะขออนุญาตขาย ครีม
แม่น
ความสวยความงามเด้อค่ะแนวทางก็ได้เห็นกันไปแล้วค่ะ
ครับ
นี่ค่ะท่านผู้ชมที่ FC เพิ่นถามมาว่าน้ำเชี่ยใส่หยัง สบู่เด้อค่ะท่านผู้ชมนี่สบู่จะเป็นแถวแรกเลยเนาะ
ครับผม
ค่ะ แก้ฝ้าค่ะท่านผู้ชมหน้าใสค่ะ
แม่น
สำหรับน้ำเชี่ยใส่มา สิเข้า3 เดือนแล้วค่ะ หาครีมขนาดเก่ามาเสียนี่พาไปทั่วทีปทั่วแดนพุ่นล่ะค่ะท่านผู้ชมแม่ FC เพิ่นก็ส่งมาให้ค่ะ ใส่ถูกแน่บ่ถูกแน่เนาะ
ครับ
ค่ะ ถ้าแพ้ก็ให้หยุดเนาะค่ะท่านผู้ชมน้ำเชี่ยก็เคยแพ้ แต่ละครีมมันบ่ถูกเนาะ
ครับ
ค่ะก็เลยมาหยุดอยู่ที่นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมสบู่ค่ะ ก็ใช้ดีค่ะ บ่แพงเด้อค่ะท่านผู้ชมบ่แพงค่ะหลักร้อยใบแดงค่ะท่านผู้ชม ค่ะใบเดียวค่ะต่อมาก็จะเป็น
เซรั่มหน้าเด้อครับผมนี่
ค่ะเซรั่มหน้าค่ะ
เซรั่มหน้าครับผมหลังจากล้างหน้าแล้วครับผม
ค่ะ
ครับ
แล้วก็มาใส่เซรั่มเนาะ
แม่น
ผู้ใดมีกันแดด บางท่านแม่ FC ก็บ่มักเนาะเฒ่า
ครับ
มีกันแดดก็ ต่อจากเซรั่มเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะเซรั่ม แล้วก็มาเป็น นี่ค่ะท่านผู้ชมแป้งตลับค่ะใช้ดีค่ะกันแดดพร้อม สุดท้ายครีมทาผิวเด้อค่ะ
ครับน้ำหอมพร้อม
ค่ะเป็นน้ำหอมกลิ่น
กุหลาบเนาะ
กุหลาบกับ
ออกไปทางลิ้นจี่นำจังหน่อย
ลิ้นจี่หอมหอมหอมอ่อนๆหอมบ่ปวดหัวค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ นี่ล่ะค่ะ ถ้าแม่ FC เพิ่นถืกเลขลาวก็มาอุดหนุนน้ำเชียร์กับเก่ามาเชียร์ในเด้อค่ะ
ครับ
ใส่ดีค่ะ ของพร้อมส่งมีทุกวันค่ะ สั่งวันนี้พรุ่งนี้ส่งค่ะ
ครับ
ก็2 มื้อ 3 มื้อจะได้ของเนาะ
แม่น
ค่ะ นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมน้ำเชียร์ใส่แม่ FC กะพ่อ FC เพิ่นกะอุดหนุนทุกมื้อค่ะ เอา
แอดไลน์มานะครับผมครับ
ค่ะ
เพิ่มหมายเลขโทรศัพท์เบอร์ 0984740683 ต้องขึ้นเป็นหน้าน้ำเชียร์เด้อครับผม
ค่ะ
ใส่หมวกครับผม เป็นไลน์น้ำเชียร์
ค่ะ
ครับ
เอาสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ